ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ รถยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนาน ก็มักจะประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆ ย่อมเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติครับ บางที อาการผิดปกติบางอย่างก็อาจจะสามารถมาจากปัญหาหลากหลายสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น รถเอียง ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดสาเหตุหลักๆนั่นก็คือ รถยนต์ของคุณนั้นเริ่มมีปัญหานั่นเองครับ โดยในวันนี้เราจะมาแนะนำสาเหตุที่ทำให้รถเอียงเป็นอย่างนี้นี่เอง จะเป็นอย่างไรนั้น ตามมาดูกันเลยครับ อาจจะเกิดได้จากโช้คอัพ เสื่อมสภาพ หรือโช้คอัพรับน้ำหนักไม่เท่ากัน ในกรณีที่มีการบรรทุกของหนักๆบ่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแหละครับ ยางสึก กรณีเกิดหน้ายางสึก ก็มีส่วนที่ทำให้รถนั้นสามารถเกิดอาการเอียงตัวได้ เพราะในการใช้รถในทุกๆวัน หน้ายางของแต่ละล้อ ก็จะมีการสัมผัสกับพื้นผิวถนนที่ไม่เท่ากัน แน่นอนล่ะครับว่าอาจจะส่งผลให้รถของคุณเสียศูนย์ได้จริงๆครับ หรืออาจจะผ่านการปรับแต่งช่วงล่างของรถยนต์ ถ้ามีการปรับแต่งมา ไม่ว่าจะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม ความมาตรฐานที่ได้มาจากโรงงาน ก็จะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ ประสิทธิภาพเองก็ลดลงไปด้วย จัดว่าเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้รถเอียงได้นั่นเอง การจอดรถยนต์บนทางลาดเอียงที่ไม่เท่ากันอยู่เป็นประจำ โดยลักษณะทางลาดเอียง มักจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่ไม่เท่ากันครับ ก็มีส่วนช่วยให้รถสามารถเอียงตัวได้นั่นเอง ปิดท้ายด้วยการผ่านอุบัติเหตุมาอย่างโชคโชน ในกรณีที่รถนั้นเคยประสบอุบัติเหตุหนักๆมาก่อน การที่จะซ่อมแล้วให้รถกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยครับ และนี่คือสาเหตุหลักมากครับ ที่ทำให้รถของคุณนั้นเสียศูนย์ได้ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดอาการเช่นนี้ ควรรีบให้ช่างผู้เชี่ยวชาญ เช็คส่วนโครงสร้างต่างๆภายในรถ ให้มีความละเอียดท่วงที และทำการแก้ไขโดยด่วนเลยครับ และวันนี้ Car of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ